พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เอาละครับเรากลับมาต่อกับ พงศาวดารภูตเทพกันดีกว่านะครับคิดว่านะคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายที่จะถึงตอนล่าสุดนะครับหลังจากนั้นเราจะกลับไปกับเรื่องสัปยุทธ์กันต่อนะครับที่ยังค้างคาหรือเปล่าไม่รู้แต่ณตอนนี้ทุกคนก็คงค้างพงศาวดารมากกว่านะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกับพงศาวดารกันเลยดีกว่าครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
มนุษย์แท้จริงแล้วเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่
ข้ามีข้อเสนอสามารถปลดปล่อยเจ้าออกมาได้นะเจ้ายินดีหรือเปล่าล่ะที่จะถูกขังอยู่ที่นี่แบบไม่มีวันได้ออกไปหรือจะถูกฆ่าราวกับอสูรทั่วไปและถูกยึดครองดวงจิตอสูร
นี่เจ้าว่าใครเป็นสัตว์อสูรทั่วไปฮะ
แล้วในตอนนี้เจ้าแตกต่างกับพวกมันแบบไหนกันเล่าถูกขังแบบนี้รอจนกว่าจะเติบโตจากนั้นก็ฆ่าเอาดวงจิตอสูรของเจ้าไปเหมือนหมูรอโดนเชือดชัดๆ
เด็กน้อยข้ารู้ว่าเจ้ากำลังวางแผนจะทำอะไร พวกเจ้าเองก็คิดอยากจะฆ่าข้าเพื่อเอาดวงจิตอสูรพูดมาซะดิบดี แล้วจะต่างอะไรกับคนที่เจ้าว่าล่ะ
พวกเราอยากจะเอาดวงจิตอสูรของเจ้าก็จริงแต่ทว่าพวกข้าไม่จำเป็นต้องฆ่าเจ้าเสียด้วยซ้ำขอแค่เจ้ายอมรับที่จะกลายเป็นดวงจิตอสูรให้แก่เพื่อนข้าข้าก็ผูกวิญญาณเจ้าไว้กับเขาร่างของเจ้าก็จะแปรเปลี่ยนเป็นดวงวิญญาณจากนั้นก็จะนำไปรวมกับขอบเขตวิญญาณของเพื่อนข้าเท่านั้น
เปลี่ยนร่างของข้าให้เป็นดวงจิตอสูรมันต่างจากตรงไหนกับคำว่าฆ่าข้าอย่างนั้นหรือมนุษย์เฉกเช่นพวกเจ้ามักเป็นพวกมีความโลภอยู่เต็มไปหมดอย่าคิดจะมาหลอกข้าได้ง่ายๆเลย
แน่นอนว่าแตกต่างอยู่แล้วหากเจ้าของร่างตายไปเจ้าเองก็จะต้องตายไปด้วยแต่ทว่าวิธีฆ่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกว่าที่เจ้ารู้จักนะขอแค่เจ้าของร่างมนุษย์ตายไปเจ้าก็จะเป็นอิสระพวกเราน่ะเป็นมนุษย์ชะตาชีวิตอย่างมากก็ไม่เกินร้อยปีเทียบกับชีวิตอสูรกิเลนฟ้าอย่างเจ้าแล้วยืนยาวต่างกันมันเทียบไม่ได้หรอกนะอสูรตัวนี้มาอยู่ในห้วงทะเลวิญญาณของข้างั้นเหรอรู้สึกอันตรายยังไงไม่รู้สิเพียงแต่ว่าดูเนี้ยหลี่ในท่าทางแบบนี้เขาน่าจะมั่นใจพอสมควรเลยนะเขาวางแผนอะไรไว้กันแน่นะ
ได้ข้าจะตอบรับข้อเสนอของเจ้า
เช่นนั้นเจ้าก็นำเลือดของเจ้าออกมาให้ข้าก่อนนิดนึงก็แล้วกัน
ไม่ได้
ฮึเจ้าอสูรกิเลนฟ้าตัวนี้รู้จักรอบคอบตลอด ก่อนหน้านั้นข้ากลัวว่าเขาคิดจะหาโอกาสทำร้ายตู่ซือเพื่อที่จะเป็นอิสระ ถ้าหากไม่มีเลือดของเจ้าข้าจะผนึกวิญญาณเจ้าได้ยังไงกัน และเนี้ยหลี่คิดจะเอาเลือดของเจ้าอสูรไปเพื่อป้องกันโอกาสที่ว่านั่น
ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าต้องใช้เลือดในการผนึกวิญญาณ ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดจะโกหกข้าหาโอกาสใช้ประโยชน์จากเลือดของข้าหรอกหรือ
เจ้าไม่รู้มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริงนี่นา ความลับในโลกนี้มีนับพัน ไม่แปลกหากเจ้าไม่เคยได้ยินมาก่อน
อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ พวกเจ้าพยายามจะหลอกข้ามากกว่า ข้าไม่ให้เลือดกับพวกเจ้าหรอกนะ
อสูรก็คืออสูรจริงๆ สองหน้ากระดาษเมื่อคู่ยังบอกว่ายินยอมตกลงอยู่เลยนี่หว่า
ฮึนอกจากจะหาวิธีอื่นข้าถึงจะยินยอม
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้ว
แล้วยังไงเจ้าบอกจะช่วยข้าไม่ใช่หรือ ถ้าผู้อาวุโสเช่นข้าไม่ได้ถูกคุมขัง พวกเจ้าทั้งหมดอย่าได้คิดหนีรอดเลย
อ่า เนี้ยหลี่ เนี้ยหลี่ช่างมันเถอะ พวกเราไม่ต้องเอาก็ได้ ให้ข้าได้จัดการเถอะนะโอกาสได้พบกับอสูรกิเลนฟ้าน่ะ ไม่ได้มีมาง่ายๆหรอกนะ วันนี้ข้าจะต้องเอามันมาให้ได้ ถ้าเช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าบังคับเจ้าเชียวล่ะ
เจ้ามนุษย์โง่เง่าคิดหรือว่าเจ้าจะบังคับข้าได้กัน มนุษย์ระดับเจ้านะผู้อาวุโสเช่นข้าข้ามาเป็นหมื่นร้อยพันแสนล้านแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะถูกกุมขัง แต่คิดหรือว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้กัน
เจ้าพูดเองนะ ต้วนเจี้ยนเอาเลือดมาให้ข้าสักหยดที ขอรับ พอมองต้วนเจี้ยนทำแบบนี้ก็ช่างสมเป็นเขาจริงๆแหละนะ ต้องรบกวนเจ้าอีกแล้ว แต่จริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ เนี้ยหลี่นี่มันอักขระอะไรงั้นหรอ เลือดของต้วนเจี้ยนมีพลังเพลิงทมิฬอยู่เยอะใช่ไหม และด้วยอักขระพวกนี้ก็จะรวบรวมเพลิงทมิฬให้ไหลเข้ามาหาเป็นจำนวนมากยังไงล่ะ
แย่ละสิ
เริ่มลุกไหม้แล้ว การที่คนคนนั้นนำเจ้ามาไว้ที่นี่ ซึ่งบ่งบอกได้ว่าเพลิงทมิฬนั้นคือจุดอ่อนของเจ้าใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ
เจ้าคิดว่าจะให้ข้าผู้นี้ยอมแพ้งั้นหรือ เป็นไปไม่ได้หรอก
โห ยังปากแข็งอยู่อีกสินะ ถ้างั้นก็เจอนี่หน่อยเป็นไง ท่านพ่อก่อนหน้านั้นข้าเคยบอกกับท่านแล้วว่า คนคนนั้นมีฝีมืออักขระเหนือกว่าข้าเสียอีก ท่านก็ยังไม่เชื่อ ตอนนี้ท่านเชื่อข้าแล้วหรือยัง
ความเข้าใจในด้านอักขระของชายผู้นี้นับว่าเป็นเรื่องที่พิเศษน่าดู ยอมรับเลยว่าฝีมือของเขาเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ทูตทั้งหลายในอดีตที่ผ่านมาพวกท่านไม่อาจพบใครเลยที่น่าสนใจ แต่ครั้งนี้เริ่มสนใจแล้วหรือยัง เพียงแต่อย่าลืมทำตามข้อตกลงของเราเชียว ศิษย์คนแรกที่ถูกเลือกจะเข้ามายังนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ของข้า ฮ่าฮ่าพวกเรายืนยันทำตามข้อตกลงแน่นอน
พวกเราหลายคนได้ออกจากโลกที่งดงามเล็กๆแห่งนี้ แม้ว่าพวกเราจะถูกเลือกให้ไปอยู่ยังนิกายที่แตกต่าง แต่ไม่ต้องมาแบ่งแยกขนาดนั้นกันหรอก
ในโลกเล็กๆ พวกอสูรกลับถูกปลุกปั่นโดยเทพอสูรให้มาทำลายความสวยงามของมัน เลยนำมาซึ่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในโลกใบหลักไปเสียได้ เพราะเหตุนี้โลกหลักจึงไม่ได้มีผู้มีพรสวรรค์ถือกำเนิดมานับหมื่นปี มีเพียงแต่นิกายเมฆาฝันที่ปรากฏออกมาเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น แต่นั่นหาได้แตกต่างไปกว่านิกายของพวกเราเสียด้วยซ้ำแค่คล้ายกับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟอาณาจักรมังกรมีพื้นที่กว้างใหญ่และมีโลกเล็กๆอยู่นับไม่ถ้วนซึ่งมีรุ่นเยาว์ถือกำเนิดและรอการคัดเลือกอยู่เต็มไปหมดพวกเราไม่ต้องไปวิตกกังวลขนาดนั้นเกินไปหรอกแม้นิกายเทพอสูรจะแข็งแกร่งแต่หากพวกเราร่วมมือกันพวกมันก็ไม่ได้เปรียบอีกต่อไปหรอกพูดมาเช่นนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านเจ้าพิภพจะสนใจผู้ใดเป็นพิเศษกันนะ จะเป็นใครกันนะ
เนี้ยหลี่
นี่ยังไม่ยอมแพ้อีกใช่ไหม เนี้ยหลี่แม้เด็กคนนั้นจะเชี่ยวชาญเรื่องอักขระอาคม แต่เรื่องพรสวรรค์นั้นยังห่างไกลนัก เกรงว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงนั้นจะดูสูงส่งเสียกว่า พรสวรรค์ของเด็กคนนั้นยอดเยี่ยมมาก อีกทั้งร่างกายก็น่าจะแข็งแกร่งไม่เบา หากนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องการก็นับว่าเขาเป็นตัวเลือกของนิกายคัมภีร์สวรรค์แล้วล่ะ
เลือกสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องหาคนที่มีพรสวรรค์ที่ดีข้าแค่รู้สึกว่าเจ้าเนี้ยหลี่ผู้นั้นไม่เลวก็เท่านั้น
โห
เอาล่ะถึงตาที่เจ้าจะเลือกสักคนแล้วนิกายคัมภีร์สวรรค์หลิงหยุนเจ้าจะเลือกเด็กหนุ่มผู้เยาว์คนนั้นใช่หรือไม่
ถ้าหากข้าไม่เลือกเขา ทุกท่านจะให้ข้าเลือกมากกว่านี้ได้หรือไม่ล่ะ
โหนิกายคัมภีร์สวรรค์ไม่คิดจะเลือกผู้ชายคนนั้นแล้วงั้นหรือ
ข้าอยู่มาหลายปีแล้ว เลือกเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเข้ามา เกรงว่าคงจะไม่งาม จะกลายเป็นขี้ปากของชาวบ้านเอาเสียได้ ข้าคิดว่าเด็กสาวสองคนนั้นที่อยู่ใกล้ๆกับเนี้ยหลี่ผู้นั้นไม่เลวเลยนะ สู้ไม่สู้ดีให้สองคนนั้นมาอยู่กับข้าจะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าได้เด็กสาวสองคนนั้นมาเป็นศิษย์ข้าเกรงว่าคงได้พูดคุยกันสนุกน่าดู
หลิงหยุนคิดคำนวณได้ไม่เลวหนึ่งแลกสองเลยสินะหากเจ้าแน่ใจแล้วพวกเราเองก็ไม่ขัดข้องอะไรหรอกดูเหมือนว่าเด็กชายผมสีเทานั่นคงต้องกลายเป็นนิกายเมคาซ่อนเร้นของข้าแล้วล่ะ
ถ้าเช่นนั้นเด็กที่มีสายเลือดมังกรทมิฬนั่นก็
เจ้าพวกตัวบัดซบทั้งหมดแน่จริงก็มาเจอกับข้าผู้อาวุโสสักครั้งสิข้าผู้อาวุโสจะฉีกตัดพวกเจ้าเป็นชิ้นๆเจ้าพวกสุนัขลุมหัวไม่กล้าเจอหน้าข้าตรงๆแต่กลับใช้วิธีสกปรกชั้นต่ำแบบนี้
นับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอสูรตัวไหนปากเสียเท่ามันมาก่อนเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเรียนคำด่ามาจากไหนกัน ต้องเอามันจริงๆงั้นหรอ ใช่แล้ว ในที่สุดก็เงียบปากสักทีนะ พวกเราเริ่มฝึกฝนกันเลยละกัน เดี๋ยวอีกชั่วครู่คงได้เห็นกิเลนฟ้าย่างไฟแน่นอน
เอ้อเจ้าหนูเรามาทำข้อตกลงกันใหม่ดีกว่าไหม
ย่อมได้เจ้าก็เอาเรื่องของเจ้ามาให้ข้าก่อนสิ
เรื่องอะไรล่ะถึงข้าจะตายอย่างมากข้าก็ทำลายดวงจิตไปซะด้วยเสียเลยอย่ามาฝันว่าจะเอาเลือดจากข้าไปง่ายนักเลยเจ้าโง่
ถ้าเช่นนั้นก็ไม่เอาดวงจิตอสูรของเจ้าก็ได้ เจ้าฆ่าคนไปมากมายเท่าไหร่แล้วล่ะ วันนี้ข้าจะทำให้ฟ้าเห็นถึงความยุติธรรมเสียบ้าง ไม่เอาดวงจิตก็ได้ ถึงแม้ว่าจะเสียดายไปบ้างก็ตาม แต่ข้าได้ยินมาว่าอสูรกิเลนฟ้านั้นเป็นของชั้นเลิศมากเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ด อุ้งเท้า หรือว่าเข่า แม้กระทั่งขาของเจ้าได้ยินมาว่าอวัยวะเพศของกิเลนฟ้าเนี่ยเป็นยากระตุ้นยอดชายชั้นดีเลยเชียว ตรงนั้นของมันช่วยทำเช่นนั้นได้จริงๆงั้นหรอ จริงหรือเปล่า แล้วกินแบบไหนอ่ะ ผัดตุ๋นย่างหรือใส่ซอสอะไรงี้ปะ
พวกเจ้ามันเป็นอสูรน้อยน่ารังเกียจข้าโมโหขึ้นมาจริงๆแล้วนะต่อให้ข้าตายข้าก็จะไม่ให้อะไรพวกเจ้ากลับไปสักอย่างเลยคอยดู
งั้นเจ้าก็อย่าลืมนะว่าอวัยวะเพศของเจ้าต้องถูกทำลายลงไปด้วย
บัดซบอีกแค่นิดเดียวก็จะหนีไปได้แล้วแท้ๆข้าสังหารผู้คนมานับร้อยหมื่นพันกว่าคนที่แข็งแกร่งกว่ามันแท้ๆข้าเหลือแค่สร้างลูกแกนวิญญาณขึ้นมาได้ก็จบแต่กลับมาถูกชะตาสวรรค์คุมขังไว้เสียได้หลังจากนั้นก็ถูกตาเฒ่านั่นทุบตีอยู่ตลอดเวลาทั้งยังมาทิ้งข้าไว้ที่ประการเพลิงทมิฬเอาไว้อีกด้วยมาถึงตอนนี้ราวกับถูกเจ้าเด็กพวกนี้ปั่นหัวข่มเหงรังแกคล้ายกับพยัคฆ์ร่วงลงสู่พื้นที่ราบเสียจริงๆโอเคข้ายอมแพ้แล้วพวกเรามาทำข้อตกลงใหม่กันเถอะ
ไม่ได้ไม่ทำข้อตกลงจนกว่าเจ้าจะนำเลือดของเจ้ามาก่อนไม่เช่นนั้นก็ไม่ต้องพูดคุยกันอีกแล้ว
ข้าให้ก็ได้แต่พวกเจ้าต้องปลดผนึกอาคมนี้ก่อน
ปัญหานี้พูดแต่แรกก็จบจะปากแข็งทำไมกันนะ
แล้วเจ้าจะเอาอะไรมาลองเลือดของข้ากันล่ะ เลือดของข้าอยู่นี่แล้วแล้วเจ้าจะผนึกวิญญาณยังไงกัน
อ่าข้าจะนำเลือดของเจ้าไปใช้วาดผนึกวิญญาณบนร่างของเจ้ายังไงล่ะ
โหเช่นนั้นเจ้าก็เข้ามาสิ
ส่งมาสิเจ้าต้องนำเลือดของเจ้ามาให้ข้าก่อนนะ
หือ
เลือดของเจ้าน่ะค่อนข้างพิเศษหากไม่มีร่างกายแล้วก็จำเป็นต้องใช้ของสิ่งนั้นแทนแล้วข้าจะนำมันมาใช้ก่อนเสียด้วยพร้อมกับเตรียมอะไรนิดหน่อย
นี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่อยากได้ก็เข้ามาเอาซะ
เจ้าน่ะเตะมันมาเองสิข้าจะได้รีบเตรียมของให้โดยไวไงไม่ได้ยินหรือไงรีบๆทำหน่อยเร็วเซ่อยากจะเป็นอิสระหรือเปล่าเจ้านี่
ฮึงั้นก็เอาไป โอ้ถูกล็อกโซ่แบบนี้ขยับมากไม่ค่อยได้เลยแฮะแย่จังข้าเอื้อมมากกว่านี้ไม่ได้แล้วพวกเจ้าก็เอามาด้วยตัวเองก็แล้วกัน
เนี้ยหลี่ ไม่ต้องเข้าไปก็ได้รอดูข้าได้เลย อ่ะแซ่ของข้าเจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย
คนที่เข้าใกล้โซ่ผนึกก็จะโดนสายฟ้าลงทัณฑ์แบบนั้นนั่นแหละข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรจะทำเช่นไรดี
มันตั้งใจทำอย่างนั้นแน่ๆระวังด้วยล่ะข้าเข้าใจอยู่แล้วล่ะนี่ข้าจะเข้าไปเอาแล้วนะระวังด้วยนะฮะวางใจเถอะเนี้ยหลี่อยู่นี่สักอย่างแน่นอนว่าเขาไม่ยอมให้ตัวเองพลาดง่ายๆหรอกนะ
ดีเข้ามาเลย ยังไม่เข้ามาใกล้ระยะห่างของข้าไปไม่ถึงดูเหมือนว่าเจ้านั่นสามารถมองความคิดข้าอย่างทะลุปรุโปร่งได้เลยเชียวไม่เป็นไรข้าเองก็อยากรู้นะว่าเจ้าจะเอาเลือดของข้าไปได้ยังไงกัน โหคิดขโมยงั้นหรือ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับพงศาวดารภูตเทพนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกับ part ล่าสุดกันดีกว่านะครับ และหลังจากนั้นเราจะเริ่มสัปยุทธทะลุฟ้ากันยาวๆเลยนะครับ จนกว่าพงศาวดารภูตเทพจะมีตอนใหม่ออกมานะครับ ถึงจะทำต่อให้โอเคครับไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ